วันนี้เริ่ม part ที่ ห้า นะคะ ยังใช้สระ A เหมือนเดิมนะคะ สระ A ก็คือ แอ ค่ะ A ออกเสียง แอ ค่ะ วันนี้เราเอา A มารวมกับ G นะคะ ก็กลายเป็น A G egg A G egg เรามาดูคำที่หนึ่งกันนะคะ B b B b เท่ากับตัวบอใบไม้ เป็น B egg bag B egg bag คำที่สองนะคะ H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  เท่ากับตัวฮอนกฮูกฮอนกฮูก ก็เป็น H egg hack H egg hack Number three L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  เท่ากับตัวลอลิงค่ะ L เท่ากับตัวลอลิงกลายเป็น L egg leg L egg leg Number four R R ตอนนี้ตัวนี้ไม่ต้องกระดกเสียงอ่าไม่ต้องกระดกลิ้นมากนะคะ กระดกลิ้นนิดเดียวนะคะ ก็เป็น R เท่ากับตัวรอเรือนะคะ รอเรือก็เป็น R egg rag R egg rag W W เท่ากับตัววอแหวนเท่ากับตัววอแหวนก็จะกลายเป็น W egg wag W egg wag โอเค เรามาอ่านกันนะคะ B egg bag B egg bag กระเป๋า H egg hack H egg hack ยายยายเฒ่าหญิงชรา คำนี้เราไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ L L L egg leg L egg leg ล่าช้า lag ก็คือช้านั่นเอง Number four R egg rag R egg rag ผ้าขี้ริ้วค่ะ Number five W egg wag W egg wag กระดิกไปมา ทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะ bag hack lag rag wag แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ